คุณผู้ชมครับวันที่ 2 ธันวาคมนี้นะครับทางกองทัพเรือเนี่ยก็จะมีงานใหญ่จัดขึ้นที่หอประชุมกองทัพเรือนะครับซึ่งงานใหญ่ครั้งนี้เขาจะนำเอาเรือตรวจการ
ค่ะ
91 ครับมาที่บริเวณ แม่น้ำเจ้าพระยานะครับบริเวณท่าเรือหน้าหอประชุมกองทัพเรือซึ่งอยู่ตรงข้ามพระบรมมหาราชวังนะครับเป็นการแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันครบ 50 วันของการเสด็จสวรรคตนะครับโดยเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับทางกองทัพเรือได้นำเอาเรือตรวจการ 91 ครับ มาจากฐานทัพเรือสัตหีบนะครับเข้ามาทางแม่น้ำเจ้าพระยามาจอดบริเวณท่าเรือหน้าหอประชุมกองทัพเรือซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับพระบรมมหาราชวัง เพื่อเตรียมนำเรือลำนี้ครับมาร่วมงาน 50 วันแห่งความอาลัยรวมหัวใจเรือของพ่อซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ โดยจัดที่หอประชุมกองทัพเรือและก็บริเวณโดยรอบนะครับโดยเรือตรวจการ 91 ครับถือเป็นเรือที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระราชดำริให้กองทัพเรือต่อขึ้นใช้เอง ซึ่งกองทัพเรือได้มีการต่อเรือลำนี้ที่อู่ทหารเรือธนบุรีกรมอู่ทหารเรือซึ่งต่อเสร็จเมื่อปี 2510 นะครับโดยทรงมีพระราชประสงค์ให้กองทัพเรือเนี่ยสามารถพึ่งพาตัวเองได้ซึ่งกองทัพเรือเองก็สืบสานพระราชปณิธานสืบต่อมาจึงถือว่าเป็นการนำเรือของพ่อกลับบ้านแล้วก็มาร่วมงานแสดงความอาลัยในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ครับ
ค่ะซึ่งในวันที่ 2 คุณผู้ชมก็จะมีการจัดนิทรรศการเรือของพ่อนะคะมีการจัดแสดงนำสิ่งของหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการต่อเรือภายใต้พระราชดำริค่ะอย่างเช่นแบบเรือพระราชหัตถเลขาเมื่อครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีปล่อยเรือลงน้ำที่กรมอู่ทหารเรือนะคะมีการจัดกิจกรรมฉายภาพยนตร์สารคดีน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชชุดเรือของพ่อรอบปฐมทัศน์ณห้องเจ้าพระยาหอประชุมกองทัพเรือฉายกัน5เรื่องเรื่องละ1รอบค่ะได้แก่เรื่องที่เห็นเช่นพอเพียงยุทธการงูเขียวหางไหม้ลำน้ำจากฟ้าลมทะเลที่โอบกอดและเรื่อง91ในทะเลซึ่งก็จะเริ่มฉายเรื่องแรกนะคะตั้งแต่ช่วงเวลาบ่าย 2 โมงภาพยนตร์ทั้ง5เรื่องถือเป็นผลงานของทีมงานผลิตกองทัพเรือค่ะ นอกจากนี้จะมีกิจกรรมแสดงบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์โดยวงดุริยางค์ราชนาวีวงออเคสตราบริเวณลานหน้าอาคารหอประชุมกองทัพเรือริมแม่น้ำเจ้าพระยาเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเวลา 5:30 นนะคะช่วงเวลาตอนเย็นจนถึง 20:30 น.หรือว่า 2 ทุ่มครึ่งร่วมกันจุดเทียนขับร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีตรงริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีลอยกระทงไฟมากกว่า 5,000 อันในแม่น้ำค่ะ และโอกาสนี้เปิดให้พี่น้องประชาชนเข้าร่วมงานได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลา 13 นาฬิกาเข้าทางประตูหอประชุมกองทัพเรือค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกนะคะว่าเปิดให้เข้าตั้งแต่บ่ายโมงก็จริง แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาจนเต็มพื้นที่ก็จะมีการงดการเข้าพื้นที่ค่ะ
ใครสนใจก็คงว่าต้องรีบเตรียมตัวหน่อยฮะเพราะว่าพื้นที่ของกองทัพเรือก็ค่อนข้างจำกัดนะฮะถ้าเต็มแล้วเขาจะขอความร่วมมือนะครับงดการเข้าพื้นที่นะครับ
ค่ะ